ไอ้ปอกสั้นเมื่อกี้ไปไหน ปอกสั้นเมื่อกี้นะ
อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่นั่นปอกยาว
ที่ใส่อยู่บางอยู่นี่
ไปไหนล่ะ
นี่นะอยู่ข้างนั่น
อันนี้คือตัวเนี้ยล็อกไม่ให้เราจิ้มเกิน
อ๋อตัดไว้เลย
เนี่ย ถ้ามันยาวกว่านี้เราน้ำหนักมือกะไม่ได้ก็เสร็จไม่ต้องดึงแรงไม่เป็นไรตรงนี้พี่จับเอง
พี่นันดึงเองนะ ผมจับอย่างเดียว
ไม่ต้องจิ้มมันนะเลยนะ
ต้องดึงขึ้นหน่อยเพราะว่าให้มัน ไม่ให้โดนกระดูก
ไม่ดึงยาเร็วช้าไหม ดึงยาเร็วช้า
ไป
ปล่อยยา
ไปลองกิน ต้องชุบมันนะทั้งมือหรืออันเดียวอันเดียวเลย
อันเดียว
อันเดียวตลอดเลยเหรอ
ได้
อยู่ไหนวะ
นี่มันใช้ตรงนี้ตรงเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยน
มกหวงว่ะ
ไม่ห่วง
นะ ผมไม่ห่วง แต่ท่านไม่รู้วัดดูไว้ด้วย
ไม่ได้
นะ ป้าย คุณใจช่วย
ไปข้างบนหน่อยนะ หน้าตาฉลาดเลย
ครับตอนนี้ช่วยกันฉีดวัคซีน
คนเดียวคนเดียว
ป้องกันพารามิกโซ
หลายคนแล้วมัน
เฮียจะเมื่อยเฮียท่านั้นเฮียจะเมื่อย
ไม่ไรไม่ไร
คุณยกสูงนิดนึง หรือมี เฮียช้อนตรงนี้เลยเดี๋ยวข้างบนผมจับเอง ยามันหนืด เนี่ยทะลักออกมาแล้ว ไม่ดีไม่ดี
หมดแล้ว
ยามันหนืด
ช่างมันเถอะหมดแล้วเนี่ย
มันออกยามันไม่เข้า return ใหม่
เอาใหม่เหรอ
ตัวนั้นเอาใหม่ ไม่ต้องรีบจับเคี้ยวค่อยๆ
ครับครับ
เปิดมือสองขีด เฮียใหญ่ตรงนั้นผมไม่ถนัดเฮียใหญ่ต้อง
ที่ใหญ่มาอยู่
มานี่เลยล่ะ
ข้าง
ไกลไป
ข้างซ้ายนี่
ครับ อย่างเงี้ยวางบนเขา
ยังไง นี่
ขนาดใช้เข็มโตแล้วนะ ยามันหนืดเข็มเล็กก็ไม่มีสิทธิ์แล้วล่ะ
จับเยอะๆเพี้ยนเนาะ
อะไรนะ
จับเยอะๆแล้วมันจะเพี้ยน
ครับเฮีย เฮียวางบนเข่าผมเลยผมจะได้มือจะได้ไม่สั่น
ได้ไหมผมขึ้นไปแล้วโตได้ไหม
ปล่อยนี่ไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ข้าวฟาง
ต้องขยี้มันหน่อยเหมือนกันยามันย้อนออกมา
ข้าวฟางวะอย่าง
ครับสวัสดีครับสมาชิกวีเลอร์พิเจน วันนี้มีสองเซียน มาคัดนกไปพัทยา ขวามือคือเฮียใหญ่กับ พงชัยหรือว่าน้องเคี้ยว นะครับ วันนี้ก็มาคัดนกกัน16ตัวจะคัดให้เหลือ4ตัวแต่ตอนนี้ดูแล้วคัดได้6ตัวมาดูรอบ ก่อนส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ เลยมาดูย้อนอดีตนิดนึงเจ้า R C24 70303ตัวนี้ทำเงินนะครับ ไม่หล่อแต่รวย นะครับ มันติดอะไรบ้างเฮียกินอะไรมาบ้างผมไม่เข้าใจ
กินเด้งไม่เกินพันที่อันดับที่ 990 จุด530
จุดไหน
กิโล
จุด530โลกิน
กินเด้งไม่เกินพัน
เด้งไม่เกินพัน
เข้าลำดับที่990
เข้าที่990กินมากี่ยอดเต็มเลยทุนไม่ต้องพูด
180,000 กว่า
180,000 กว่าๆนะครับ ก็ ตอนแรกใหญ่ๆแกค่อนข้างจะหน้ามืดหน่อย ตัวเต็งไม่ได้ขึ้นแข่งเลยโมโห โมโหมากๆแล้วนกแกเนี่ยของแกก็ไม่ได้ขึ้นแข่งไม่รู้ ทางกรงก็ทำอีท่าไหน นกหลุดออกนอกกรงแล้วก็ไม่เข้ากรงตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ หลังจากนั้น หลังจากกินมา180,000 กว่าแล้วก็ ระยะ600 โล จุดอะไรนะ พระธาตุพนมอ่ะ600 โลเอา600 โลกันไปกินต้นอีก
ต้นตัวสอง
กินต้นตัวสองอ่ะ แพ้จิตติเนตร
จิตติเนต
ถ้าจิตติเนตรไม่ส่งปีนั้นกินตัวแรกอีกแล้ว นะครับ
ไม่ไรพักพวกกันกิน
พักพวกกันแต่ไม่เป็นไร ต่อให้จิตติเนตรที่พวกกัน นะครับแต่วันนั้นเนี่ยให้เครดิตที่ใหญ่นะ พงชัย
ครับ
ต้องยอมรับวันการตัดสินใจของเขานะ
แต่ สู้ตาย
เฮียใหญ่ ไปพัทยาถามสารวัตรไปไหมบอกพี่ผมไม่ไปหรอกอารมณ์เสียแล้วพี่ บอกพี่ไปวันนี้พี่สู้ตายเลยวันนี้พี่ไปเลยเอี่ยวไหมไม่เอี่ยวทั้งนั้นแหละไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละ พอตอนออกรถบอกเฮียเอาเงินกลับบ้านมาให้ได้นะ เฮียใหญ่รับปาก ปรากฏว่า ซัดต้นมาได้อีกหน่อยหนึ่งเอ๊ะวันนั้น
เด้งเด้ง โอ้ครั้งแรกเด้งไง เด้งไม่เคย
อ๋อ วันชิงไงวันชิง เลยกดเด้งมา180,000 กว่า สบายไปสบาย มีค่าหมอนวดได้หลายเดือนเลยใหญ่ๆบอก ครับก็มีเขาเอี่ยวกัน3 คนมียิ่งยศ พงชัยแล้วก็เฮียใหญ่ ส่วนแอดมินบอกเฮียใหญ่บอกให้อยู่เฉยๆไม่ต้องยุ่งอยู่เฉยๆ เฮียเขามีน้ำใจแบ่งมาให้ค่าขนมกันนะครับ น้องยิ่งยศก็แบ่งเพิ่มมาให้อีกหน่อย โอเค มี3 นาทีแล้วยังได้อีก2 นาทีกว่า
หมดแล้ว
ดูอ่ะนี่เฮียจะดูรูปร่างดูตาไหมอ่ะมาดูตาหน่อยเผื่อสมาชิกก็อยากเห็น นี่คือดวงตา ครับ ตาเหลืองนะครับพ่อเป็นนกเสียวิบูลนะวิบูลกุลวุฒิวิราช นะครับ ขอใบปีกหน่อยเฮีย ใบปีก ครับนี่ใบปีก
ได้ไหม
ตั้งฉากให้ผมหน่อยนี่มัน แข็งแรงนะ แข็งตัวนี้แข็งแรงตัวเต็งตั้งแต่รอบแรกเลย ส่งในนามของหมอลาน แต่ขออนุญาตหมอลานแล้วหมอลานไม่เล่นเดี๋ยวพวกผมจะใส่เองนะครับวันนั้น ก็คุยกันรู้เรื่อง ตอนนี้4ได้อีกครึ่งนาทีครับ ภาพโดยรวมนกตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้สบายแข็งแรง ตามหลักมันบินไม่ได้นะ speed 1,700 1,800อะแต่ว่าถ้ามันมาไม่เกิน วันชิงมาไม่เกิน1,000ก็ถือว่า ใช้ได้เลยล่ะ โอเคครับ ครับที่เห็นในภาพนี้คือลูกนกสายเหนือ สมาคมสร้างสรรค์ ขึ้นกรงเมื่อวันที่30มีนาเมื่อวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันที่2ก็ทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำวัคซีนเรียบร้อย กินข้าวกันก็ปกติ ครับ เดี๋ยวให้เลย7 วันเนี่ยก็ สามารถอาบน้ำได้ หลัง ก่อนสงกรานต์วันที่วันศุกร์นี่ก็อาบน้ำได้แล้ว ตอนนี้อาบน้ำฉีดยาวัคซีนนี่ยัง อาบน้ำไม่ได้นะครับ นกมันจะมีไข้บางตัวมัน ฉีดแล้วเป็นไข้ นี่ตัวนี้ชื่อน้องปิกมี่ ตัวเมียตัวเล็กน้องปิกมี่ อยู่ในตัวเลือก1 ใน 6อาหารลูกนกตัวนี้ก็เอาอาหารบดช่วยไปก่อนนะครับ ลูกนกขึ้นกรงนี่ก็ต้องดูเรื่อง การย่อย มันยังไม่คุ้นเคยนะครับ ปกติมันกินอาหารที่จากปากพ่อแม่มันซึ่ง อาหารพวกนั้นมันก็จะบ่มในกระเพาะพ่อแม่มันมา นี่มันมากินเองด้วยตัวมันเองก็ต้องเอาอาหารที่ย่อยง่าย ให้คุ้นเคยสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ลงเม็ดใหญ่ได้ อันนี้กลัวไอ้ที่นั่นคือกลัว อาหารไม่ย่อย มันจะพาเป็นโรคไอ้พาราไทฟอยด์โรคอ้วก นะครับ ช่วงที่ฝนตกนี่ต้องล้างมาเช้าล้างอีกรอบ ช่วงหน้าร้อนนี่ถ้าฝนตกเนี่ยอันตรายนะครับ ตกมาแล้วกรงแฉะชื้นเนี่ยถ้าไม่เคลียร์นะ ยุ่งครับ เขาบอกเลยว่ายุ่ง ถ้าไม่ทำวัคซีนเนี่ยยิ่งตัวเสี่ยงเลย พาราไทฟอยด์จะมาเยือน โรคคอเอียงคอหมุน โรคเดียวกัน นี่ทำวัคซีนก่อนอุ่นใจแล้ว ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ค่อนข้างร้อน หลังฝนตกนี่ก็ยังร้อน ลูกนกเนี่ยไอตัวที่คาไข่อยู่เนี่ย แข็งแรงนะ แต่ไอเปลือกไข่เนี่ยเยื่อไข่เนี่ย มันแห้ง แล้วมันติดตัวนกเนี่ยนกมันไม่ออกวันนี้ก็เลย ช่วยทำเป็นแนว ตรงไอ้ด้านที่มันเจาะเนี่ยเป็นรูปวงกลม เนี่ยนกมันแข็งแรงเดี๋ยวมันจะออกมา ไม่ต้องไปช่วยมันหมดนะ ช่วยทำแนวให้มันเฉยๆ ถ้ามันทำแนวแล้วออกไม่ได้แสดงว่านกไม่แข็งแรง แต่ถ้าออกได้นี่นกคือนกแข็งแรง นี่นกตัวนี้แข็งแรง แต่ดูเปลือกไข่แล้วมันแห้ง ก็เลยทำแนวแล้วก็หยอดน้ำให้มันไป นะครับ คุณแม่ยืนมองอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวคงออกแล้วล่ะ วันนี้นกขึ้นกรง เป็นวันที่3อาทิตย์จันทร์อังคารพุธวันที่4ขอโทษ ขึ้นวันอาทิตย์ตอนเช้า วันนี้วันพุธ ก็ หลังจากฆ่าไร ทำวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็โดบ แล้วก็ <coughs> กินยาตัดโรคไปบางๆไอยาตัดโรคกับวัคซีนไม่เกี่ยวกันนะ วัคซีนเนี่ยมันเกี่ยวเข้าไปใน เป็นยาฉีด แต่นี่เป็นยากิน รักษากระเพาะ ยาลงกระเพาะ แต่ก็น่าจะ ซึมเข้าเนื้อเหมือนกันแหละ แต่ไม่เกี่ยวกัน คนละตัวกัน ต้องกินควบคุมไปด้วยไอยาแก้ท้องเสียพาราไทฟอยด์ หลอดลมกินไปแล้วนะครับ กินลินโคไปแล้วลินโคสเปกติน100ตอนนี้ก็กินแร่ธาตุอาหารเสริม กินข้าวให้เวลากินประมาณ10 นาที ใครกินไม่กินอิ่มไม่อิ่มเก็บนะครับเก็บ หิวก็มากินอาหารเสริมต่อแร่ธาตุอาหารเสริม ก็มีไม่เยอะหรอก แค่ให้กินติดกระเพาะนั่นแหละ ผงชมพูนี่สำคัญมาก อย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอก ผงชมพูเนี่ยมันมี B12 แคลเซียม B6 อะไรต่ออะไรเยอะแยะ นะครับจำเป็นสำหรับนกพิราบ เพราะฉะนั้น ลูกนกที่ขึ้นมาเนี่ยจำเป็นที่สุดคือผงชมพูอย่าให้ขาด นกขนจะสวยนะครับ ครับวันนี้วันที่2 เมษายน 2568 ลูกนกขึ้นกรงมาเป็นวันที่4แล้ว นะครับ ก็ เรื่องเร่งด่วนทำหมดแล้วนะครับ 1ทำวัคซีน 2ฆ่าไร นะครับต้องรีบฆ่าแล้วรอบนี้ก่อน ก่อนไปต้องอีกรอบหนึ่ง นะครับส่วนวัคซีนเนี่ยทำรอบเดียว เดี๋ยวไปพัทยาเขาก็ทำให้อีกรอบหนึ่ง นะครับ ฆ่าไร ทำวัคซีน แล้วก็อย่าลืม ลูกนกขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย ตอนเย็นเนี่ยต้องเอาซีวันนะ ผสมเลยฟอกกี้อ่ะไอตัวฉีดอ่ะ เอายี่ห้อดีๆหน่อย นะครับเข้มๆขูดพื้นให้สะอาดอย่าให้มีอาหารตกค้าง เพราะว่า ถ้าเราฉีดยาไปตามพื้นเนี่ย น้ำยาไปโดนเม็ดอาหารนกเม็ดข้าวเม็ดอาหารเม็ดข้าว นกกินเข้าไปเดี๋ยวก็ยุ่งอีกนะครับ กวาดพื้นให้หมดกวาดให้ดีแล้วก็เอาไอ้ ซีวันผสมน้ำค่อนข้างจะเข้มนิดๆนะครับ ใช้ฟอกกี้ฉีดไปตามไอ้ขอบอะ ขอบกรงอะไอ้ที่มันไม่อยู่บนพื้นแล้วกันอย่าไปฉีดพื้น ฉีดพื้นอย่างที่บอกอะเดี๋ยวมันไปโดนไอ้พวกเม็ดอาหารตกค้าง เราดูแลไม่ทั่วถึงนกกินเข้าไปก็มีอาการมึน นะครับ เวลาฉีดอย่าฉีดลงพื้นนะ นี่แนะนำนะข้อระวังนะ C1 ผสมน้ำค่อนข้างจะเข้ม ฉีดตามไอ้ที่มันเกาะเนี่ย คอนที่มันเกาะแล้วก็ ขอบกรงข้างๆครับ ไอ้แนวตั้งเนี่ยขอบกรงเนี่ย คือพูดง่ายฉีดให้กลิ่นยาน้ำยาเนี่ยC1มันฟุ้ง มันจะกันยุงได้ เราจะทำช่วงนี้เราจะทำประมาณสัก1 อาทิตย์ ลูกนกมันก็จะมีโดนยุงกัดบ้าง ไม่โดนบ้าง กัดก็กัดน้อย มันจะเริ่ม มีภูมิต้านทานแล้ว ยุงกัดเนี่ย มันก็เริ่มมีภูมิสร้างภูมิสร้างอะไรขึ้นมา ต่อไปยุงกัดกันเยอะๆมันก็ไม่เป็นไรถึงเป็นก็ไม่มากถึง ไม่ถึงขนาดจะต้องเป็นฝีเป็นอะไรนะครับ ต้องดูตรงนี้ส่วนนี้ ก็ <coughs> นั่งไม่รู้ทำอะไร ทำงานเสร็จก็นั่งเล่นกับพวกมัน มันก็ดีนะ ทำให้นกเราเชื่อง ตั้งแต่เล็กๆอย่าทำให้มันตกใจ นะครับ ตอนนี้น้ำยังอาบไม่ได้เพราะว่าเพิ่งทำวัคซีนไปต้องเลย7 วันไปแล้ว ถึงจะอาบน้ำก็วันจันทร์หน้าค่อยอาบจันทร์หน้าอังคารหน้าแหละ ครับค่อยอาบน้ำ ตอนนี้ก็กินอาหารเสริม ใส่ไว้ในผงชมพูให้มันกิน อีกสักอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงและรูปร่างอะไรมันก็จะกระชับขึ้นนก มันได้กระพือปีกในกรง อะไรต่ออะไรเนี่ยกระชับ ก็ตอนนี้ยังไม่ครอบยังไม่โฮม เอาดูแลเรื่องสรีระร่างกายก่อน ให้นกสมบูรณ์ให้กินข้าวดีอะไรซะก่อน ยังไม่ใจร้อนรีบโฮมนะครับ ไม่ยาก เรื่องโฮมนกไม่ยาก โอเคนะครับ ให้มาทำอะไร อัศวินหางขาว 2 เมษายน 68ครับ ที่เห็นในจอตอนนี้ก็เป็นลูกนกสายเหนือ แล้วก็จะมีลูกนกไปพัทยา4ตัว ทั้งหมด20ตัวที่ขึ้นกรงมา ก็ นกยังไม่สวย ขึ้นกรงใหม่ๆยังไม่สวย ดู มอมแมมตื่นกลัวยืนยังไม่สง่างาม นะครับ ช่องมีเยอะแยะไปยืนคู่กันตอนนี้ ครับ ใหญ่ๆเลือกไว้แล้ว6ตัว เดี๋ยวจะมาคัดออก2ตัว ไม่มีฝีที่ใบหน้ามีแต่บางตัวมีฝีที่ปีก เม็ด2เม็ด นะครับ เป็นที่หน้านี่น่ากลัวเป็นที่ปากเนี่ยปากหลุด นะครับฝีต้องระวัง ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จก็เอาน้ำยาซีวันผสมน้ำเอาเข้มข้นหน่อย เนี่ยฉีดตามผนังเนี่ย นะครับอย่าไปฉีดพื้น ฉีดพื้นเดี๋ยวไปโดนเนี่ยพวกเศษอาหารที่ตกค้างตามร่องกระดานเนี่ย นกกินเข้าไปเดี๋ยวเสียนก ไอ้พวกซีวันเนี่ยถ้า เวลาอาบเนี่ย ถ้านกมันสำลักน้ำเนี่ยน้ำจะขึ้นสมอง น้ำยามจะขึ้นสมอง เสียนกไปเลย เป็นนกติงต้องไปเลยหรือไม่ก็ตาย นะครับ การใช้ยาพวกสารเคมีนี่ต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับลูกนกที่ขึ้นมา ที่นี่จะไม่ใช้ชุบอ่ะชุบนี่ ถ้าไม่ใช่ฝีมือจริงๆอ่ะน่ากลัว นะครับ เวลา น้ำยามันเลอะปีกนกไซขนเนี่ยอันตราย นะครับ ใช้ฟอกกี้ฉีดดีกว่า เป็นละออง ฉีดเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันบินลงพื้น มันจะสลัด สารเคมีออกหมด เหลือก็เบาบางแล้วไม่อันตรายเท่าไหร่ เลี้ยงนกมันต้องมีจุดสังเกตมี อะไรข้อดีข้อด้อยข้อ บกพร่องนะครับ เลี้ยงมาหลายปีก็ต้องพัฒนาไป เรียนรู้ไป ไม่ใช่เลี้ยง แก่กะโหลกกะลาเลี้ยงก็อยู่อย่างนั้นแหละไม่มีพัฒนาอะไรเลยมันก็ไม่ไหว เอาประสบการณ์เนี่ย มาเล่าให้กันฟังนะครับ มาแนะนำนักเลี้ยงรุ่นใหม่ อะไรอันตรายอะไรดีอะไรไม่ดี นะครับ แก่ต้องแก่ยังมีคุณค่าไม่ใช่แก่กะโหลกกะลาไม่เอานะครับ โอเคนะครับ